สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ขอหอม EP ที่ 14 แล้วค่ะ วันนี้นะคะ Tian มากับคอนเทนต์ที่ Tian เคยบอกแล้วว่า Tian จะมารีวิวน้ำหอมสายสดชื่น สายซัมเมอร์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอตั้งชื่อว่าน้ำหอมสายสดชื่นดีกว่า วันนี้ต้องยอมรับนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ Tian ไม่ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเลย เอาจริงคือตอนนี้เป็นเวลา5เกือบจะ5ทุ่มแล้วทุกคน จริงๆก็คือควรอาบน้ำนอนเนาะ แต่ว่าแบบมันก็มีคนบางคนที่แบบอยากลองเครื่องสำอาง อยากลองคอนแทค อยากลองขนตาอะไรเงี้ย พอแต่งเสร็จแล้วก็โอ้เสียดาย อ่ะงั้นก็ถ่ายคลิปไปเลย เพราะเราตั้งใจจะทำแล้ว แต่ว่าจริงๆเราตั้งใจจะถ่ายในวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ <coughs> โอเค จริงๆอ่ะอยากทำน้ำหอมนี้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มหน้าร้อนนะคะ แต่ว่านั่นแหละก็ผัดวันประกันพรุ่งมาจนฝนตกกระหน่ำแล้ว นี่มันจะหน้าฝนอยู่แล้วนะเธอ โอเค แต่ว่าวันนี้ Tian ก็จะขนน้ำหอมที่มีทั้งน้ำหอมที่ Tian อยากจะรีวิวเอง แล้วก็น้ำหอมที่คนอื่นฝากให้ Tian มารีวิวด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้าง คลิปนี้ก็จะไปในทางของน้ำหอมสดชื่นเนาะ น้ำหอมสดชื่นเนี่ย Tian บอกก่อนเลยว่ามันใช้ได้ในทุกๆฤดู จะร้อนจะหนาวจะฝนน้ำหอมสดชื่นคือเป็นสิ่งง่ายๆ เป็นคำตอบนะคะ มาตัวแรกเลยเรียกว่าเป็นตัวแบบตำนานของ Tian เลยก็ได้นะ เพราะว่า Tian ใช้เขามาตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักเนาะ davidoff นะคะ davidoff Cool Water Sea Rose นะคะ คลิปนี้ก็จะเห็นแบบเล็บ Tian แบบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ <laughs> ตัวนี้มันเป็นน้ำหอม ฉีดไปด้วย สดชื่นนะ คือ เนี่ย มันเป็นกุหลาบที่สดชื่นที่สุดเท่าที่ Tian เคยดมมาเลย มันเป็นกุหลาบที่สดชื่น ใช้แบบไปไหนก็ได้ แล้วก็ดูสดชื่น แต่ว่าไม่ได้ดูแมน เพราะมันเป็น woman เนาะ มันเป็นของผู้หญิง แล้วมันก็ดูแบบ fresh แล้วมันก็ดูใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไปทำงานได้ ไม่ใช่ว่าน้ำหอม fresh จะต้องใส่ไปวิ่งออกกำลังกายอย่างเดียว นึกออกใช่ไหมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สาวๆ คนไหนที่แบบเพิ่งเริ่มใช้น้ำหอมอะค่ะ ตัวนี้ Tian แนะนำนะ เป็นกลิ่นกุหลาบ fresh fresh ไม่ใช่กลิ่นกุหลาบทึบๆ หรือกลิ่นกุหลาบแก่ๆ หรือว่าเป็นกลิ่นกุหลาบที่ใช้ยากนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบที่ใช้ง่าย แล้วก็สดชื่น safe scent ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง ที่สำคัญ เป็นสดชื่นที่ติดทนด้วยนะคะ ค่อนข้างติดทนมากๆเลยนะ ถึงมันจะเป็น Eau de Toilette ก็ตาม เพราะว่าเมื่อก่อนตอนย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วที่ Tian ทำงานอยู่ที่หนึ่งอะงานนั้นต้องเป็นงานที่ออกพื้นที่บ่อยๆ แล้วเวลาที่ออกพื้นที่อะค่ะ Tian จะใช้ตัวนี้เพื่อให้ความรู้สึกคือมันจะได้แบบดูสดชื่นสดชื่นเนาะ เราต้องการความกระฉับกระเฉงแล้วก็ความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางวันที่ Tian แบบว่า Tian จะพกตัวนี้ไว้ในกระเป๋าแต่ว่าตอนนั้น Tian ใช้ไซส์เล็กกว่านี้นะ อันนี้มันจะไซส์ใหญ่หน่อย แบบพกไว้ในกระเป๋า ถ้าหากว่าวันไหนที่ Tian ลืมฉีดน้ำหอมอะตัวนี้คือคำตอบ Tian ก็จะฉีดตัวนี้นะคะ โอเค davidoff Cool Water Sea Rose Eau de Toilette ค่ะ ตัวต่อมาเป็นตัวที่คนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมาอยู่ในคลิปนี้อะไรเงี้ยแต่เทนจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมนะคะตัวนี้ค่ะขวดน้อยน่ารักมากเลยอะ Chloe No Made อ่านว่าอะไรอะอ่านว่า No Made ปะ Tian ไม่แน่ใจว่า จริงๆแล้วมันภาษานี้มันอ่านแบบ คำนี้มันอ่านได้คำแบบไหนบ้างเนาะแต่เทียนอ่านว่า No Made แล้วกันนะคะถ้าสมมติว่าใครรู้ว่ามันอ่านยังไงจริงๆก็มาคอมเมนต์ได้เนาะตัวเนี้ย จริงๆอะตอนแรกเทียนต้องสารภาพเลยว่าเทียนไม่ชอบเลยแบบไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันฉุนจังเลยอะแบบมันรู้สึกแบบ ฉุนอะแต่แบบพอไปอ่านโน้ตแล้วเขาบอกว่ามันออกแนว fruity ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า ไหนลองก็มารู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเหมือนเป็นกลิ่นแบบ earthy ที่สดชื่นแล้วก็มีกลิ่นเหมือนเปลือกส้ม อะไรทำนองเนี้ยมันมีความ earthy ของมันอยู่เชื่อไหมว่าเทนใช้ในหน้าร้อนจนหมดอะ ตัวนี้เป็นขนาด 20 ml ละมั้ง มีขนาดแบบจิ๋วๆขายเนาะเหมือนกับว่าพวก Chloe โบครีมเนี่ยก็จะมีจิ๋วๆแบบนี้ขายเหมือนกันซึ่งแบบ มันน่ารักมากแล้วมันก็แบบพกง่ายพกสะดวกมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นกลิ่นที่คนอ่ะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แต่สำหรับ Tian อ่ะ Tian คิดว่ามันหอมแล้วมันก็สดชื่นใครที่ต้องการความแบบส้ม จริงๆมันไม่ได้มีจริงๆมัน fruity แต่จำไม่ได้ว่ามันมีส้มหรืออะไรมันเหมือนกลิ่นแบบเปลือกส้มแล้วก็กลิ่นโทน earthy ผสมเข้าไปแล้วมันก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่มีความ unique มากๆนะคะคือเป็นกลิ่น unique อะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเราจะหานะกลิ่นแบบนี้ไม่เจอในน้ำหอมอื่นๆ อธิบายอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ซ้ำอะดูมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ แล้วใช้จนหมดอีกขนาดนี้ก็คือชอบมาก love จะบอกว่าตอนนั้นใช้ในหน้าร้อนหน้าเดียวก็หมดแหละ 20 ml นะคะตัวนี้แหละค่ะ Chloe No Made ค่ะคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ยื่นไปใกล้นะเพราะว่าแบบอายเล็บจริงๆแบบไม่มีเวลาจะแบบ จะทำอะไรใดๆเลยจ้า มาถึงน้ำหอมบ้านของ Souvenirs Perfume นะคะซึ่ง Tian อะเพิ่งจะรีวิวตัวนี้ไปนะคะแล้วตอนนี้ก็คือใช้ไปเกือบจะหมดแล้วมีแววว่าอาจจะต้องสั่งตัวใหญ่ <laughs> ดูดิแล้วตอนนี้นะคะ เพิ่งจะทำไปเมื่อ คลิปที่แล้วหมดแล้วทุกคนนะคะ Neroli Bergamot ค่ะตัวนี้จริงๆมันอ่านว่า Bergamotier แต่ไม่เป็นไรที่อ่าน Bergamot เอากันนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ สดชื่น บวกความดอกส้มจริงๆ Tian ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกลิ่นดอกส้มขนาดนั้นนะแต่ว่าดอกส้มของ Souvenir ทำให้ Tian รู้สึกว่ามันสามารถทำให้ Tian ชอบได้อะก็ถือว่า ไม่ธรรมดา คือเป็นดอกส้มที่มีความขมๆหน่อยอาจจะขมมาจากเปลือกของอาจจะขมมาจากเปลือกของมะกรูดก็ได้อันนี้เดานะมัน เนี่ยมันมีความขมๆอยู่ มันจะให้ความรู้สึกทั้งสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายในเวลาเดียวกัน น้ำหอมสดชื่นไม่จำเป็นที่ต้องเป็นน้ำหอมแบบสายแบบสีฟ้าทะเลเสมอไปนะคะ น้ำหอมสดชื่นเนี่ยก็ต้องให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วย ให้ความรู้สึกสบายด้วย ไม่อึดอัดเวลาเราฉีดเนาะ ซึ่งตัวนี้คือคำตอบ ตัวนี้ Tian มองว่าใช้แล้วดูดีขึ้นด้วยซ้ำ มันจะดูเป็นสดชื่นที่สุขุมนุ่มนวลขึ้น ดูเป็นสดชื่นที่มีนัยยะ มี ความ มีนัยยะ มีความคิด มีมาดเรียกว่าสดชื่นที่มีมาดไม่ใช่แค่สดชื่นแล้วก็จบไปนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้น้ำหอมสดชื่นไปออฟฟิศอย่างเงี้ย ตัวนี้คือคำตอบนะคะ ก็ความติดทนเนี่ยก็อาจจะกลางๆเนาะ อาจจะไม่ได้ performance อาจจะไม่ได้แบบอลังการมาก เพราะมันเป็นน้ำหอมสายสดชื่นเนาะ ฉะนั้นเนี่ยพกไปเติมระหว่างวันกำลังโอเค เพราะว่า Tian ก็พกตัวนี้ไปเติมระหว่างวันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว สงสัยจะต้องถอยสักตัวใหญ่แล้วสมั้ง <laughs> โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะ Souvenir Neroli Bergamot ค่ะ ตัวต่อมายอมรับเลยว่ายังไม่ได้แกะกล่อง ตัวนี้นะคะคือ Tian อะ มันกล่องมันสวยมากคน กล่องมันสวยมากค่ะ โอเคนี่เป็นของ Butterfly เนาะ แต่ว่าเป็นคอลเลกชันที่พิเศษนะคะ เป็นคอลเลกชันพิเศษ แล้วจะบอกว่าน้ำหอมอันนี้คือแบบ หอมแล้วก็แบบ แล้วก็ unique มากๆอะทุกคนมันแต่เดี๋ยวมันมีแต่นะ เดี๋ยวมันมีแต่อะตัวนี้นะคะ ขวดสวยมาก Pomelo Seringue นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าตัวนี้คือ Tian เคยมีโอกาสได้ใช้กลิ่นส้มโอที่เป็นลายธรรมดาของเขามาก่อนเนาะ ซึ่งอันนั้นก็คือชอบก็คือประทับใจนะคะ แต่พอมาใช้ตัวนี้ขออนุญาตฉีดไปด้วยดมไปด้วย ฉีดไปด้วยพูดไปด้วยเนาะ แต่ว่าพอมาดมตัวนี้มันอุ้ย ฟืดเขากระจายดีมากนะหัวสเปรย์ มันเป็นส้มโอที่มีความคล้ายคลึงกับตัวนี้เหมือนกันนะ เห็นว่ามันให้อารมณ์เดียวกันเลยอะ่ะ มันเป็นสดชื่นที่ผ่อนคลายแล้วก็ดู สุขุมแล้วก็ดูแพงมันเหมือนคน คนนี้นะ คนคนนี้นะ มีอยู่สองแบบ เป็นเจ้าของไร่เขาเรียกอะไร เจ้าของสวนส้มโออ่ะ แต่ว่าแบบไม่ทำงานเองนะ นั่งแบบจิบชา แล้วก็ดูแบบสวนในตอนเช้า แล้วก็มีแดดส่องลงมาแบบอบอุ่นอบอุ่นในหน้าร้อนแบบนี้กับคนคนนี้เป็นแบบผู้ดีอังกฤษ เพิ่งแบบเป็นนักเรียนนอกจบใหม่หรือแบบเป็นผู้ดีอ่ะเป็นผู้ดี เป็นผู้ดีแล้วกันน้ำหอมอันนี้คือคนที่แบบรักสงบ แต่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อบอุ่น พื้นที่ที่มีแสงแดด อยู่ในแสงแดดรำไร อยู่ในหน้าร้อนแต่เป็นหน้าร้อนของผู้ดีอ่ะตัวนี้ต้องพูดแบบนี้เลยนะ แล้วขวดเขาอะสวยมากแบบขวดแบบผู้ดีมากนะคะ ตอนนั้นโดนป้ายมาก็คือซื้อแบบ 2ml มาแล้วแบบ หอมมากๆนะคะ ก็เลยโดนตัวนี้มาเลยแล้วก็ Performance ค่อนข้างดีอ่ะทุกคนมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นส้มโอบวกกลิ่นฝรั่งอ่ะเหมือนกลิ่นฝรั่งอ่ะแต่มีแต่นะคนที่ไม่ชอบฝรั่งคนไม่ชอบกินฝรั่งหรือไม่ชอบกลิ่นฝรั่งจะไม่ชอบกลิ่นนี้เป็นไปได้เหมือนกันเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่า Tian อยากให้ไปลองดูก่อนนะแล้วคุณก็จะเข้าใจถึงความนุ่มนวลของกลิ่นนี้นะคะแล้วก็มีบางคนบอกว่ากลิ่นนี้ก็คล้ายๆกับ Creed Aventus แต่ว่า Tian ว่าไม่คล้ายนะ Tian ไปดมแล้ว Tian ก็ ไม่ได้คล้ายขนาดนั้น เป็นสดชื่นของผู้ดีก็แล้วกันนะคะเป็นสดชื่นของผู้ดีอีกหนึ่งตัวนะที่คลิปที่แล้วเดนก็รีวิวของ Souvenirs Perfume ว่าเป็นสดชื่นของผู้ดีเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นแบบผู้ดีแบบผู้ดีอังกฤษผู้ดีที่แบบพูดน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ต้องไปลองนะต้องไปลองนะคะ Butterfly Pomelo Seringue ค่ะ ต้องเก็บใส่กล่องก่อนนะคือกล่องเขาแบบ น่ารักมากอะกล่องแบบดี ใช้คำว่าดีที่เปลืองมากเลยอีกตัวหนึ่งนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นของเจ้านายค่ะแล้วก็ บอกว่าอยากให้รีวิวตัวนี้ให้หน่อยเพราะว่าเขาชอบตัวนี้มากเราเป็นคนแนะนำ บอกก่อนว่าเราเป็นคนแนะนำ <gasps> เมื่อกี้น้ำหอมร่วงไปขวดหนึ่งทุกคนขวดใหญ่ด้วยแต่โชคดีที่ไม่แตกนะคะโอเคตัวนี้ค่ะเสม็ดนั่นเองเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนน้ำหอมของ Butterfly ก็คงน่าจะรู้จักตัวนี้นะจะบอกว่ามันหอมมากแล้วเราก็รู้สึกว่าพอให้เราไปดมเรานึกถึงเจ้านายอะไรเงี้ยพอแบบมีโอกาสไปห้างก็เลยแบบ แบบชวนไปดมอะไรเงี้ยค่ะ ชอบแล้วก็นี่เลยค่ะได้มาแล้วนะคะขวดแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเขาทำคอลเลคชันนี้ทำขวดออกมาสวยนะคะ หอมอะมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นอันนี้คือกลิ่นสะอาดคือกลิ่นแบบกลิ่นสดชื่นสะอาดแบบ เนี่ยคนอาบน้ำใหม่ๆอ่ะ จะกลิ่นแบบเนี้ย สว่างสะอาดทะเล อาบน้ำใหม่ๆแบบนั้นนะคะคือแบบ สะอาดสดชื่นแบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็มีความเป็น floral นิดนึงนะมีความเป็น ดอกไม้ขาวอยู่ในกลิ่นอยู่เหมือนกันแต่ว่า หอมอะหอมมากมันเป็นกลิ่นที่แบบ หอม หอมสะอาดสดชื่นอาบน้ำใหม่ๆใครที่ไม่ได้อยากคิดมากว่าวันนี้ฉันจะฉีดอะไรหรืออยากจะได้น้ำหอมสดชื่นสักตัวหนึ่งที่เป็นกลิ่นสะอาดสะอาดบางคนอาบน้ำใหม่เทนก็แนะนำตัวนี้นะ performance ก็โอเคเลยนะคะราคาน่ารักด้วยรู้สึกจะราคาไซส์นี้น่าจะประมาณ900กว่าบาทถือว่าไม่แพงนะ50 ml แล้วก็มีไซส์เล็กๆด้วยนะคะไซส์แบบ 10 ml ก็มีนะคะลองไปตำกันดูไปดมกันดูก่อนได้นะ Butterfly เขาก็มีหลายสาขานะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอย่างที่ Tian ไปบ่อยๆจะเป็นใกล้ๆที่ทำงานจะเป็นเดอะมอลล์งามวงวานเนาะแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยมีตามห้างอยู่หลายที่นะคะลองเข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะตัวนี้เลยค่ะเสม็ดจาก Butterfly ค่ะชอบขวดเขาเนาะเนี่ยแล้วดูที่ใส่เขาดีที่ใส่ก็น่ารักนี่แบบนี้เดี๋ยวใส่ให้ดู ชึบ แพ็กเกจเขาก็น่ารักนะเขาเพิ่งจะเปลี่ยน แพ็กเกจใหม่มานะคะทุกคน อ่ะมาถึงตัวสุดท้ายนะตัวที่เมื่อกี้มันกิ้งไปแล้วเทียนช็อกมากเพราะเทียนเพิ่งซื้อมานะคะเทียนเคยพูดถึงน้ำหอมตัวนี้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะแต่ว่าจะมาย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเทียนเพิ่งซื้อ ตัวใหญ่มากนะคะตัวแบบแล้วก็ได้ใช้มากขึ้นหลังจากที่ตอนนั้นอะเทียนอาจจะใช้แบบว่า ใช้ในตอนที่ใช้ในปริมาณน้อยเนาะแบบว่าเป็นไวออลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าชอบก็เลยแบบ มาแล้วนะคะขวดสวยมากอันดับแรกเลยให้ดูขวดดูรายละเอียดขวดดิ สวยแล้วช่วงนี้ที่เป็นคนแพ้พวกแบบสีแบบสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แบบ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบเห็นขวดแล้วมันแบบ นะคะแล้วก็มั่นใจว่าเราเทียนเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อน้ำหอมแบบ เคาน์เตอร์แบรนด์ขวดใหญ่เพราะเทียนรู้สึกว่ามันใช้ไม่หมดแล้วมันก็แพงก็เสียดาย กลิ่นนี้จริงๆก็เป็นกลิ่นยูนิเซ็กนะ มันเป็นกลิ่นที่เย็นแบบเย็นวาบแบบสว่างแบบสว่างมากๆเลยอะ กลิ่นทะเลที่สว่างกลิ่นทะเลกลิ่นผลไม้กลิ่นมิ้นท์สว่างเป็นคนที่แบบสว่างสดใสดังแก้วคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันสว่างอะมันบอกไม่ถูกมันหอมแบบแล้วติดทนด้วยนะหอมแบบจึ้งๆหอมแบบสว่างจึ้งๆเป็นคนที่สดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมองโลกในแง่ดี positive การฉีดน้ำหอมแบบนี้ในทุกๆวันนะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นวันดีๆในทุกๆวันรู้สึกว่าฉันสดใสสดชื่นอยู่ในทุกๆวันนะคะกลิ่นแบบนี้มันดีแล้วที่สำคัญนะขวดสวย <laughs> เอา ในเทียนกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะได้ตัวสีน้ำเงินมาด้วยนะมาเป็นคู่กันเนาะขวดสวยเหมือนกันเลยนะคะแบบว่า1ซื้อเพราะขวดสวยด้วย2ซื้อเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายเป็นกลิ่นที่เสพเซนส์ใครดมใครก็หอมแล้วก็เป็นกลิ่นที่สร้างความ positive ให้เราในทุกๆวันน่ะอันนี้สำคัญนะทุกคนมันสำคัญจริงๆนะคะตัวนี้เป็นขนาด 100 ml เป็น Eau de Toilette ก็จริงแต่ว่าค่อนข้างติดทนนะแล้วกลิ่นมันก็จะเป็นแนวแบบ floral fruity แล้วก็มีความเป็น aqua มีความเป็นมิ้นท์ตัวนี้ดีมากๆไปลองกันนะคะไปลองกันนะทุกคน <laughs> โอเค อ๋อจริงๆยังไม่หมดมีอีกตัวนึงที่เทียนซื้อแบบแบ่งมานะต้องยอมรับก่อนเราจะบอกว่าหูหอมมากทำให้เรานึกถึง อะไรบางอย่างนึกถึงน้ำหอมบางอย่างที่เราเคยใช้แต่ยังนึกไม่ออกว่าเป็นตัวไหนนะคะตัวนี้เนี่ยอยู่ไหนล่ะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ตัวนี้เป็นน้ำหอมของ MCM ค่ะคือตอนแรกอะเทียนอะไม่รู้เหมือนกันว่ากลิ่นนี้จะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่า MCM เราก็เห็นเขามีแต่แบบกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเทียนได้ลองน้ำหอมเขาแล้วทุกคนเทียนจะบอกว่าน้ำหอมเขาหอมมากนะ คือ เนี่ย นึกไม่ออกจริงๆว่ามันคือกลิ่นอะไรอะ Tian เคยใช้กลิ่นแบบนี้แน่แต่ว่า มันนึกไม่ออกจริงๆถ้านึกออกแล้วจะมาบอกนะแต่มันเป็นกลิ่นที่ หอมมาก จะว่าไปกลิ่นมันก็ออกแนว Victoria's Secret เหมือนกันนะ ใครที่ชอบ Victoria's Secret Bombshell ใครที่ชอบLanvin ที่เป็นตัวกระโปรงอะไร Lanvin Modern เหรอ ล็อตแรกที่เขาออกมานะเป็นขวดใสๆอ่ะ ขวดใสๆรุ่นที่เป็นขวดใสๆนะกลิ่นทำนองนั้น กลิ่นทำนอง Lanvin Modern ที่เป็นแบบขวดใสๆแล้วก็กลิ่นทำนอง Victoria's Secret กลิ่นทำนอง Dolce Gabbana ม่วง ทำนองนั้นนะ หอมมากหอมแบบ หอมเป็น floral ที่สว่าง floral ที่ไม่ทึบ แล้วก็เป็นน้ำหอมผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์ดูสวยมีเสน่ห์เซ็กซี่แต่ว่า ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นเป็นน้ำหอมที่ ไม่ได้เข้าถึงยาก มากแต่ก็ไม่ได้ ง่ายๆนะแต่ก็แบบ เป็นน้ำหอมของผู้หญิงสวยเอางี้ดีกว่าผู้หญิงสวยและสดชื่นนะคะกลิ่นมันมีความเป็นดอกไม้ที่สดชื่นดอกไม้ที่ fresh แบบนี้นะคะก็ แต่ Tian อะจำราคาตัวจริงไม่ได้แต่รู้สึกว่าราคาก็ 5,000 up นะราคาน้ำหอมของ MCM แพงอยู่นะไม่ได้แบบว่าเท่ากับ counter brand ทั่วๆไปอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ถ้าผู้หญิงคนไหนอยากได้น้ำหอม floral ที่แบบดมง่ายๆดมไม่ยากอะไรแบบนี้ตัวนี้ห้ามพลาดนะอยากให้ลองไปดมดูก่อนอะไรเงี้ย Tian ไม่แน่ใจว่า มีให้ดมมีให้ลองไหมอะไรเงี้ย Tian ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี้ย Tian ซื้อแบ่งมากับพี่ที่รู้จักหรือพี่วิชนั่นเองค่ะพี่วิชที่มาแต่งหน้ากับ Tian นะเดี๋ยว Tian จะขึ้นร้านเขาให้ดูตรงนี้อีกทีนึงนะตอนนี้เขานอกจากขายจีปาถะอย่างอื่นแล้วก็มีน้ำหอมแบ่งขายด้วยนะไปอุดหนุนได้เลยนะคะเป็นน้ำหอมที่เขาซื้อมาใช้เองนี่แหละแล้วเขาก็เอาแบ่งไปด้วยขายไปด้วย ใช้ไปด้วยขายไปด้วยอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูในเพจเขาได้เลยนะคะเขาก็ลงขายอยู่นะคะโอเควันนี้ก็หมดแล้วนะสำหรับน้ำหอมแบบสายสดชื่นสำหรับ Tian นะ Tian ต้องบอกก่อนว่าคลิปของ Tian นะคะน้ำหอมสดชื่นของ Tian อาจจะไม่เหมือนกับช่องอื่นๆเนาะที่แบบว่าอาจจะมีตัวอื่นๆหรือตัวที่คล้ายๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับ Tian นะน้ำหอมสดชื่นในมุม Tian คือเป็นน้ำหอมสดชื่นที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ใช้ได้ทุกฤดูอย่างที่ Tian นำเสนอไปเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สดชื่นแบบ earthy อย่าง Chloe Nomade ใช่ไหม หรือว่าสดชื่นแบบ floral จัดๆ floral ที่เป็นกุหลาบอย่างเงี้ยก็อย่าง davidoff Cool Water Zero ถูกไหมคะหรือเป็นออกแนวแบบ neroli ก็มีเนาะหรือเป็นแนวทะเลไปเลยแนวสดใสไปเลยก็มีหรือว่าแนวออกแบบ fruity แบบอบอุ่นอย่างแบบ Pomelo Seringue เนี่ยก็มีฉะนั้นเนี่ย Tian มองว่าการใช้น้ำหอมสดชื่นใช้น้ำหอมที่safe scent เนี่ยมันต้องมีหลายมิติให้คนได้เลือกนะคะเหมือนกับว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะ floral แบบสดชื่นจะใช้อะไรดีถูกไหมถ้าวันนี้คุณอยากจะ fruity สดชื่นคุณใช้อันนี้ ถ้าวันนี้คุณอยากสะอาดเหมือนอาบน้ำใหม่คุณก็ใช้อันนี้ แบบนี้ค่ะ มันหลากหลายดี มันจะไม่จำเจว่าจะต้องเป็นน้ำหอมสีฟ้าเท่านั้น หรือน้ำหอมสีน้ำเงินเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยคัดมาให้ได้ชมให้ได้เลือกกันหลาย ๆ อันนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะอาจจะพูดไม่หมดในคลิปนี้นะ เพราะคลิปค่อนข้างยาวแล้วนะคะ คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเทนจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้านะคะ แอบบอกด้วยว่าจะมีคลิปน้ำหอมของ ปรุงนะคะ ปรุง flower water นะคะ คือ Tian ซื้อตัวแบบแพ็กเกจที่เป็นแบบว่า แบ่งไม่ใช่แบ่งสิเขาเรียกอะไร tester มานะคะหอมทุกกลิ่นเลยทุกคนแบบเซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยว Tian จะทำคลิป หน้าๆนะสักคลิปหนึ่งไม่รู้ว่าอะไรอะไรจะมาก่อนอะไรก็ขอให้ทุกคนรอติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Tian ต้องไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันกับขอหอม EP หน้านะ บ๊ายบาย